สวัสดีค่ะแม่ๆพบกับครูก้อยจาก Baby and Mom นะคะ รายการครูก้อยพบแพทย์นะคะ ครูก้อยจะทำหน้าที่ในการสืบเสาะความรู้ข้อมูลเกี่ยวกับเทคโนโลยีเจริญพันธุ์เกี่ยวกับผู้มีบุตรยากนะคะ จะสอบถามคุณหมอให้แบบละเอียดยิบทุกขั้นทุกตอนในทุกคำถามที่แม่ๆสงสัย เรื่องความละเอียดให้ไว้ใจครูก้อยค่ะ บอกเลยว่าห้ามพลาดแม้แต่เทปเดียวค่ะ สวัสดีค่ะแม่ๆพบกับครูก้อยจาก Baby and Mom นะคะยินดีต้อนรับแม่ๆทุกท่านเข้าสู่รายการครูก้อยพบแพทย์ค่ะ วันนี้นะคะครูก้อยยังคงนั่งอยู่กับคุณหมอคนสวยคนเก่งนะคะ คุณหมอกล้วยค่ะแพทย์หญิงกมลพัฒน์วิจักรพันธ์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญสาขาเวชศาสตร์มารดาและทารกในครรภ์ประจำโรงพยาบาลวิชัยยุทธค่ะสำหรับคำถามในวันนี้นะคะ เป็นคำถามที่เกี่ยวข้องกับการคลอดนะคะ คุณแม่ที่ตั้งครรภ์ตอนนี้ก็เริ่มหาข้อมูลเกี่ยวกับการคลอดธรรมชาติ หรือบางคนหาข้อมูลเกี่ยวข้องกับการคลอดแบบผ่าบางคนก็อยากจะรู้ว่ามีข้อดีข้อเสียอย่างไร วันนี้ครูก้อยถามคุณหมอกล้วยให้แบบละเอียดยิบค่ะ
สนับสนุนโดยเฟอร์ตี้โปรตีนจากพืช ผสมมัลติวิตามิน บำรุงไข่ บำรุงผนังมดลูกสำหรับสตรีวางแผนตั้งครรภ์
สวัสดีค่ะหมอกล้วย
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณก้อย
มาถึงการคลอดกันบ้างค่ะ คลอดธรรมชาติกับคลอดแบบผ่าข้อดีข้อเสียเอาแบบนี้เลยดีกว่าหมอ
ค่ะ <laughs>
โอ้โหค่ะ
ข้อดีข้อเสียนะหรือไม่ถามว่าหมอเชียร์ฝั่งไหน <laughs> เชียร์ก่อน
ข้อดีข้อเสีย เอาขอเอาเชียร์ก่อนก็ได้หมอเชียร์ธรรมชาติอยู่แล้ว
ใช่ถ้าเกิดว่าให้ฟันธงทั้งในแง่ข้อมูลวิชาการประสบการณ์เนาะหมอก็เชียร์ธรรมชาตินะคะดีกว่า
ค่ะ ใช่จริงๆบอกว่าหมอหลายๆท่านเลยแหละก็จะเชียร์ให้คลอดธรรมชาติก่อนถ้าทำได้คลอดธรรมชาติเนี่ยดียังไงทำไมถึงคุณหมอจะแบบ recommend ว่าถ้าแม่คลอดธรรมชาติได้ให้คลอดธรรมชาตินะ
จะพูดในแง่ว่าให้ข้อมูลในการตัดสินใจนะว่าเรามองประเด็นไหนบ้างดีกว่าค่ะหมอลองรวบรวมมาให้ประมาณ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
5-6 ประเด็นนะ
โอเคค่ะ
ประเด็นแรกเลยเนี่ยคือการวางแผนการคลอด
ค่ะ
อันไหนดีกว่ากันคือถ้าผ่าคลอดมันวางแผนชีวิตได้ดีกว่าแน่นอนณปัจจุบันเนาะ
มันรู้วัน
คุณแม่หลายคนทำงานหรือว่า
รู้เวลาแพลนลางาน
ใช่ กำหนดวันเวลาได้ชัดเจน
ชัดเจนค่ะ
ใช่ค่ะหรือว่าบางคนบ้านอยู่ไกลเดินทางไม่สะดวกไม่มีคนอยู่ด้วยไม่มีคนมาส่งอะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะเลือก
อืม ค่ะ ใช่ต้องมีคนอยู่ด้วยมีคนเฝ้า
ผ่าตัดคลอดแต่ว่าการคลอดเองเนี่ยในแง่ของการกำหนดวันคลอดเนี่ยมันก็พอทำได้นะ
ค่ะ
<laughs> หมอก็สามารถเหน็บยากระตุ้นคลอดให้ได้ค่ะ
คุณหมอนับว่าเนี่ยวันกำหนดคลอด40
ใช่ใน
วีคอะวันนี้ก็ให้มากระตุ้นคลอดวันไหนวันไหนมันก็สามารถเป็นการคลอดธรรมชาติได้
ค่ะ ใช่ ก็พอจะกำหนดวันคลอดได้เหมือนกัน
พอจะกำหนดได้ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นประเด็นนี้บางคนก็ให้คุณแม่ตัดสินใจว่าสะดวกแบบไหนมากกว่ากัน
ประเด็นที่1 ก็คือในเรื่องของการวางแผนก่อนวันไปคลอด
ใช่ค่ะ
แบบธรรมชาติ
ค่ะ ค่ะ
กับแบบผ่าคลอดแบบผ่าคลอดอาจจะวางแผนได้เป๊ะกว่าแบบธรรมชาติอาจจะวางแผนได้แต่ก็อาจจะไม่เป๊ะเท่าไหร่อันนี้คือข้อ1
อืม ค่ะ ค่ะ ข้อที่2ก็คือการฟื้นตัว
ค่ะ
แล้วก็ความเจ็บปวดระหว่างคลอดอันนี้ก็คือเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่คุณแม่สนใจการผ่าตัดคลอดฟื้นตัวช้ากว่าแน่นอน
ค่ะ
ก้อยผ่านมาแล้วก็อาจจะต้องใช้เวลาประมาณเป็นวันกว่าที่จะฟื้นตัว
ใช่ค่ะ เป็นนะ
ส่วนการคลอดเองเนี่ยคลอดเสร็จปุ๊บนี่หูแทบ
คลอดเสร็จปุ๊บ
จะลุกเดินไปเลี้ยงลูกได้เลย
เดินได้เลย
ใช่ค่ะอาบน้ำเข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะ ธรรมชาติ มันกำหนดมาให้คลอดแบบนั้น
ใช่มันเป็นช่องทางธรรมชาติที่เขาสร้างมา
เป็นช่องทางธรรมชาติใช่ค่ะเป็นช่องทางธรรมชาติ
ค่ะ <laughs> แผลหลังคลอดการคลอดเองเนี่ยหมอไม่เคยเห็นคีลอยด์ที่แผลคลอดเลย
หมายถึงที่ฝีเย็บใช่ไหมคะ
ไม่เคยเห็นคีลอยด์เลยใช่ค่ะที่ฝีเย็บแต่ว่าการผ่าตัดคลอดเนี่ยบางทีมันก็จะมี
อืม ค่ะ ใช่
แผลคีลอยด์ใหญ่ๆเนาะแผลเป็นนูน
บางคนก็นูน เยอะเลย
ค่ะ ใช่ซึ่งก็จัดการยากอยู่อันนี้ก็ให้คุณแม่ตัดสินใจ
คลอดเองฟื้นตัวเร็วกว่าบางคนก็วันเดียวก็ฟื้นแล้วอะนะคะแล้วก็ส่วนคนผ่าคลอดก็คือต้องไปฟื้นในเรื่องของแผลผ่าเพราะมันเหมือนกับการผ่าตัดน่ะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่
แล้วมันผ่าลงไปลึกอยู่นะผ่าตัดใหญ่นะโอ้ยครูก็สงสัยมากเลยเพราะว่าตอนที่เราผ่าคลอดอะค่ะคุณแม่เราไม่ได้เห็นนะคะข้างล่างเขาไม่จะมีฉากกั้นเราก็ไม่รู้ว่าข้างล่างคุณหมอทำการอะไรบ้างครูก็อยากรู้ว่าตอนที่คุณหมอกรีดผ่าออกไปประมาณ5
คือการผ่าตัดใหญ่เลยแหละ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
6 7ชั้นเนี่ยค่ะคุณหมอหยิบเด็กออกมาหรือว่าหยิบถุงที่มันมีน้ำคร่ำออกมาคะ
ค่ะ กรีดตัวมดลูกก่อนเนาะแล้วก็เจาะถุงน้ำให้แตกแล้วก็พาน้องออกมา
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็คือเป็นการเอาถุงน้ำคร่ำออกเอารกออกเคลียร์ทุกอย่างออกจากมดลูกแล้วก็เช็ดให้สะอาดค่ะก่อนที่จะเย็บปิดมดลูก
อ๋อ ค่ะ โอเค อ๋อโอเค ครูก้อยเข้าใจว่าพอเรากรีดมดลูกเสร็จเราเอาถุงที่มันกลิ้งได้อะออกมาแล้วมากรีดข้างนอกไม่ใช่คือหมอเจาะตั้งแต่ตรงนั้นเลย
อ๋อ วิธีนั้นก็สามารถทำได้แล้วก็อาจจะแนะนำให้มีการทำในคนไข้บางรายเช่นกลุ่มคนไข้ที่เป็นโรค
เช่นยังไงคะคุณหมอ
HIV
อ๋อจะได้ไม่สัมผัสกับเลือดของคุณแม่
ใช่ เพื่อลดการสัมผัสเลือดใช่ค่ะ
อืมโอเคเข้าใจค่ะ
ก็สามารถที่จะคลอดออกมาทั้งถุงได้เคยเห็นเนาะแบบที่เคยเห็นแต่ว่ามันก็ทำยากไม่ง่ายแล้วก็มีโอกาสแตกสูงอยู่แหละ
ที่จะป้องกันทั้งถุงใช่ไหมคะให้ถุงไม่แตก
ใช่ที่จะคลอดออกมาทั้งถุงใช่ค่ะ
คราวนี้แสดงว่าตอนที่คุณหมอเจาะน้ำมันเหมือนแบบเป็นลูกโป่งแบบโป้งอย่างนี้เลยป่ะคะแบบน้ำทะลักออกมาอย่างนี้เลยป่ะคะแล้วน้ำมันตกลงไปที่พื้นเหรอคะหมอ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เวลาหมอผ่าตัดก็จะมีการปูผ้าแล้วก็มีการปูถุงพลาสติกครอบไว้ค่ะ
ค่ะ มันก็เจิ่งนอง
น้ำมันก็จะเจิ่งนองอยู่แต่ว่าอยู่ในถุงพลาสติกหรือว่าในผ้าที่หมอสร้างกันไว้ก่อน
ซึ่งเสร็จเขาก็จะห่ออันนั้นอะทิ้งไปทั้งระบบอันนี้คือแม้กระทั่งเราคลอดเองเราก็ไม่ทราบนะคะว่ากระบวนการใต้ฉากเนี่ยเป็นอย่างไรอีกนิดนึงค่ะคุณหมออันนี้อยากทราบมาก
ที่จะเจาะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ <laughs>
แล้วเวลาคุณหมอกรีดเจ้าตัวมดลูกอะค่ะ
ค่ะ อืม
ไส้เราอยู่ตรงไหนไส้หมอเอาไส้ครูก้อยออกมาตั้งก่อนใช่ไหมคะจริง
ค่ะ อ๋อ คือนะ <laughs> ณตอนที่ตั้งครรภ์เนี่ยมดลูกมันใหญ่มากค่ะคุณก้อยมันดันลำไส้ออกไปอยู่ข้างหลังหรือว่าอยู่ข้างบนหมด
ๆใช่ อ๋อมันกวาดออกไปแล้ว
เปิดเข้าไปก็คือจะเจอตัวมดลูกเลยใช่
อื ม
เปิดเข้าไปก็เจอตัวมดลูกเลยแต่ว่าก่อนที่จะเปิดมดลูกหมออาจจะมีการใช้ผ้าก๊อซอะค่ะดันลำไส้
อื ม
ออกไปอีกให้แบบยิ่ง for sure ว่ามันจะไม่เข้ามาบดบังการคลอดค่ะ
แสดงว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้หยิบไส้ออกมาก่อนแล้วหยิบเด็กออกมาแล้วเอาไส้จัดเรียงใหม่ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
แต่เข้าไปเจอมดลูกเลย ค่ะ ไม่ใช่ค่ะลำไส้มันถูกมดลูกดันให้ไปอยู่ด้านหลังแล้วก็อยู่ด้านบนมดลูกหมดแล้วค่ะ
ดันไปอยู่ ข้างหลังไปหมดแล้วอ๋อ โอเคอวัยวะเราจะไม่ถูกเอาออกมายกเว้นลูกถูกไหมคะหมอ
มดลูกเป็น <laughs> ใช่ค่ะมดลูกเป็นปราการด่านหน้า
โอเคนะคะแล้วอีกนิดนึงค่ะในเรื่องของการผ่าคลอดบางคนบอกว่าเฮ้ย request ผ่าตัดไส้ติ่งไปเลยได้ไหมตอนที่เราแบบผ่าคลอดอย่างเงี้ยค่ะ
อื มอาจถ้าคำแนะนำปัจจุบันไม่แนะนำให้ทำด้วยกันค่ะเพราะว่า
อ๋อไม่แนะนำเหรอคะ
ใช่ไส้ติ่งเนี่ยมันมีแบคทีเรียอยู่เยอะมันเป็นลำไส้เนาะ
อืม ค่ะ
ในลำไส้มีแบคทีเรียอยู่เยอะค่ะแต่ว่าในตัวมดลูกเราถือว่าเป็นแผลสะอาด
ค่ะ
เราจัดความสะอาดอยู่คนละระดับกัน
เพราะบางที
ก็คือเคยมีการตัดไส้ติ่งหลังคลอด
ใช่ โอเค
ก็ทำให้มีการติดเชื้อได้
โอเคเมื่อกี้อ่ะวกกลับมาคลอดธรรมชาติข้อดีเมื่อกี้ข้อที่2เมื่อกี้ข้อแรกคือวางแผนในเรื่องของกระบวนการการวางแผนวันคลอด2ในเรื่องของการฟื้นตัว
อ่า ค่ะ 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 ฟื้นตัว
หลังคลอด
ค่ะ
3
สามคือผลต่อน้อง
ค่ะ
สุขภาพน้อง
ค่ะ
การคลอดเองเขาจะดีกว่าการผ่าคลอด
สุขภาพของลูกจะดีกว่าการผ่าคลอดค่ะ
เพราะว่า สุขภาพของลูกใช่ค่ะณวันที่คลอดอะค่ะคือเป็นวันที่น้องเลือกนะ เมื่อน้องพร้อมน้องจะหลั่งฮอร์โมนออกมา
อืม ใช่ค่ะ
ฮอร์โมนจากน้องอะถึงจะไปกระตุ้นให้คุณแม่เจ็บท้องแปลว่าอะน้องส่งสัญญาณมาว่าน้องพร้อม
อืม เราพร้อมแล้ว
แล้วก็แล้วในกระบวนการคลอดที่มันมีการที่มดลูกบีบตัว
ค่ะ ค่ะ
มันจะสร้างภาวะกดดันให้น้องเขาต้องหลั่งฮอร์โมน
อืม
สั่งอะดรีนาลีนหรืออะไรต่างๆค่ะที่มันจะไปกระตุ้นให้น้องปอดน้องเขาแข็งแรงกว่า
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อันที่3คือเวลาผ่านช่องทางคลอดออกมามันจะเจอแบคทีเรียประจำถิ่นเนาะเชื้อโรคประจำถิ่น
ที่เป็นแบบโปรไบโอติกที่มันอยู่ที่ช่องคลอด
ใช่ค่ะในช่องคลอด
อืม
ใช่ในช่องคลอดคุณแม่จากลำไส้ต่างๆนะคะก็จะช่วยกระตุ้นให้น้องสร้างภูมิต้านทานได้ดีกว่า
ค่ะ ได้ดีขึ้นค่ะ
ใช่ก็จะเป็นผลดีกับน้องมากกว่าการที่เราผ่าคลอดเหมือนน้องเขาแบบยังไม่พร้อมลอยอยู่
อืม
<laughs> เล่นน้ำข้ามของเขาอยู่อยู่ๆเราไปดึงเขาออกมาเขายังไม่ทันเตรียมตัว
อืมโอเคอันนั้นคือ
การหายใจเขาก็อาจจะ
ผ่าคลอดแม่อาจจะพร้อมแต่บางทียังไม่ใช่ความพร้อมของลูกตามธรรมชาติในเรื่องของการสร้างภูมิคุ้มกันที่แบบจะผ่านทางช่องคลอดได้รับจุลินทรีย์ที่จะเสริมสร้างภูมิคุ้มกันตรงนี้ก็จะไม่ได้เพราะมันออกคนละช่องทางนะคะแต่ว่าก็ไม่ต้องกังวลใช่ไหมหมอก็ไปแข็งแรงข้างนอกได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะอืม ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ อืม ค่ะใช่ค่ะก็แข็งแรงข้างนอกได้ก็ปรึกษาคุณหมอเด็กได้
อืม
มีนมบางอย่างมีนมบางสูตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่เพิ่มโปรไบโอติก
อืมที่ช่วยเพิ่มโปรไบโอติกให้น้องใช่ค่ะ
ที่เราไม่ได้รับในช่องทางธรรมชาติ
อืม ใช่ใช่
<laughs> เราก็มาเสริมตอนท้าย
ค่ะคือการผ่าคลอดเนี่ยมันก็จะมีข้อดีกับน้อง
ค่ะ
อยู่เหมือนกันในแง่ว่าไม่ต้องเสี่ยงกับปัญหาที่จะเกิดขึ้นในระหว่างคลอดค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คือก็ต้องยอมรับเนาะว่าในบางทีระหว่างคลอดเนี่ยศีรษะน้องถูกกดเป็นเวลานานหรือว่าสายสะดือถูกกดหรือว่ามีภาวะแทรกซ้อนในระหว่างคลอดอะค่ะก็อาจจะทำให้อันตรายกับน้องได้
อืม ค่ะ หรือว่า ติดไหล่เหมือนที่เราเคยพูดกันในเรื่องของเบาหวานขณะตั้งครรภ์และลูกตัวโต
อืม ใช่ ใช่ค่ะ
หรือเป็นภาวะออกซิเจนต่ำภาวะนี้เป็นยังไงคะคุณหมอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็มีปัญหาในช่วงระหว่างที่รอคลอดหรือว่าในระหว่างการคลอดอะค่ะถ้าน้องขาดออกซิเจนเป็นระยะเวลานานบางทีก็จะมีปัญหากับพัฒนาการของน้องได้ค่ะแต่ว่าในประเด็นนี้เนี่ยคือคิดว่าถ้าเราอยู่ในโรงพยาบาลที่คุณหมอดูแลใกล้ชิดอะปัจจุบันวิธีการดูแลการคลอดเนี่ยค่อนข้างมันปลอดภัยมากๆถ้าเกิดว่าเรามีปัญหาเราก็สามารถที่จะตัดสินใจเปลี่ยนเป็นผ่าตัดคลอดได้ใช่ค่ะทันทีก็คือคิดว่าคุณแม่อาจจะไม่ได้ต้องกังวลในประเด็นนี้มาก
อืม อืม ตัดสินใจ ค่ะ เหมือนกับถ้าสมมติเราตัดสินใจจะคลอดธรรมชาติจริงๆแล้วเนี่ยคุณหมอเขาก็จะมอนิเตอร์ในเรื่องของออกซิเจนน่ะอยู่แล้วถ้าเริ่มเหมือนกับว่าออกซิเจนเริ่มตกเริ่มอะไรก็อาจจะมาพิจารณากันห่น้างานว่าสรุปสุดท้ายคือผ่า
ค่ะ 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 ใช ใช่
ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คือมันสามารถสวิตช์ได้ตลอดเวลาเลย
ใช่ใช่ค่ะณปัจจุบันนะคะอืม
แต่ถ้าตัดสินใจผ่าคลอดแล้วสวิตช์ไม่ได้ใช่ไหมคะ
การดูแลทางการคลอด <laughs> ใช่แต่ถ้าตัดสินใจผ่าคลอดก็ไม่
เราก็วางแผนเพื่อผ่า
ได้ต้องกังวลกับปัญหานี้ใช่
โอเคอันนั้นเมื่อกี้คือข้อ3ข้อ4
ค่ะ อืม
คืออะไรคะหมอ
ก็คือในแง่ภาวะแทรกซ้อน
ค่ะ
อันนี้อาจจะพูดรวมกันถ้าพูดถึงภาวะแทรกซ้อนของการคลอดเนี่ยมีทั้งคู่ทั้งการผ่าแล้วก็การคลอดเอง
อืม ค่ะ
การคลอดเองอย่างที่บอกไปแล้วเนาะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นในระหว่างการคลอดได้หลายอย่างแต่ว่าเรามีวิธีการรับมือกับมันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนการผ่าคลอดเนี่ยภาวะแทรกซ้อนเราก็ต้องเจอภาวะแทรกซ้อนทั้งจากการดมยาสลบเนาะการบล็อกหลังการดมยาหรือว่าภาวะแทรกซ้อนจากการผ่าตัดเอง
อืม ค่ะ อืม
เช่นผ่าตัดไปโดนอวัยวะใกล้เคียงผ่าตัดไปเจอเส้นเลือดใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
ทั้ง2อันเนี่ยหมอคิดว่าภาวะแทรกซ้อนมีทั้งคู่ข้อ 5สุดท้ายละการตั้งครรภ์ในครั้งถัดไป
ค่ะ อาค่ะ
อันนี้เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญค่ะการคลอดเองดีกว่าแน่นอน
ค่ะ อืม
เพราะว่าถ้าผ่าคลอดอย่างที่เคยได้ยินนะคะว่าเราก็จะไม่แนะนำให้ผ่าคลอดเกิน3ครั้ง
อืมค่ะ
เพราะว่าถ้าเราผ่าคลอดการตั้งครรภ์ครั้งต่อไปมีโอกาสที่แผลผ่าตัดเดิมเนี่ยมันจะปริง่ายๆคือมดลูกแตก
มดลูกแตกอืม
ได้ซึ่งก็จะอันตรายกับทั้งน้องทั้งคุณแม่อาจจะต้องตัดมดลูก
ค่ะ ค่ะ
ข้อที่2คือถ้าท้องนี้ผ่าคลอดท้องหน้ามีโอกาสที่น้องเขาจะไปฝังตัวในตำแหน่งแผลเป็นตรงรอยผ่าคลอด
อืมโอเคเข้าใจค่ะเป็นการท้องนอกมดลูกได้ง่ายกว่า
มัน ก็ท้องนอกมดลูกท้องตรงตำแหน่งแผลผ่าตัดคลอดหรือว่ารกเกาะต่ำหรือว่ารกเกาะฝังลึก
แล้ว เดี๋ยวนะคะพอเขาไปฝังตรงบริเวณแผลเพราะว่าบริเวณแผลมันเหมือนกับมีการซ่อมแซมมันก็จะมีเลือดมีอะไรมา
ใช่
เลี้ยงแล้วน้องก็ชอบไปฝังอยู่ตรงนั้นแล้วเขาโตได้ไหมคะถ้าเขาฝังตรงนั้น
ค่ะ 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 ถ้าเขาไปฝังตรงตำแหน่งแผลผ่าตัดอาจจะโตไม่ได้หมอต้องช่วย
อ๋อจะโตไม่ได้
ใช่ค่ะแต่นอกจากการที่น้องจะฝังก็คือรกค่ะถ้ารกไปเกาะตรงตำแหน่งแผลผ่าตัดเดิมปัญหาที่เกิดขึ้นคือเป็นมีภาวะรกเกาะต่ำได้แล้วก็มีภาวะรกเกาะฝังลึก
อืม ที่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือฝังลึกเข้าไปในแผล
แล้วพอเวลาผ่าแล้วมันกระชากไม่ออกอย่างนี้เหรอคะหมอประมาณอย่างนั้นป่ะ
ค่ะ <chuckles> กระชากไม่ออกรกติดอยู่กับตรงแผลอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็จะทำให้เสียเลือดเยอะ
อืม
ตกเลือดหลังคลอดแล้วก็ตัดมดลูกได้ค่ะในบางกรณีที่ฝังลึกเข้าไปมากๆมันทะลุออกมาข้างนอกเลยนะคะคุณก้อย
อืม ค่ะ เหรอคะ
ใช่อาจจะทะลุออกมาข้างนอกมดลูกหรือว่าจนถึงทะลุไปถึงกระเพาะปัสสาวะได้
อืม มันเหมือนกับ
ค่ะ
รากที่แบบชอนไชเจ้ารกเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วมันก็ชอบมาอยู่บริเวณที่เป็นแผลเพราะมันเหมือนกับมีนะมีเลือดมีอะไรมาเลี้ยงดี
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็ทะลุออกมาแล้วลูกยังอยู่ไหมคะรกทะลุออกมาเนี่ยค่ะหมอ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นภาวะที่อันตรายกับการตั้งครรภ์คุณหมอต้องวางแผนอย่างดีมากๆอาจจะต้องให้คลอดด้วยอายุครรภ์ที่น้อย
อืม เหรอคะอ๋อ
34 สัปดาห์หรืออะไรเงี้ยค่ะได้แล้วก็ก่อนทำผ่าตัดก็คือต้องวางแผนกับคุณหมอหลายระบบเลยว่าเราอาจจะต้องตัดสินใจคลอดน้องพร้อมกับตัดมดลูกไปเลย
อืม ค่ะ โอ
เพ้ราะว่าการที่จะดึงรกออกเนี่ยอาจจะอันตรายมากกว่า
เพราะว่าจะกระชากรกที่มันแบบชอนไชออกไปทั่วแล้วเนี่ยยากกว่าการตัดมดลูกทิ้ง
ค่ะ ใช่ ตัดไปเลยเพื่อป้องกันการเสียเลือด
อืม แต่ภาวะแบบนี้มีโอกาสเจอได้เยอะไหมคะหรือว่าต้องเป็นเฉพาะคนที่เป็นแผลคีลอยด์หรือว่าจริงๆเจอได้หมดเลย
ถ้าเกิดว่ามีแผลผ่าตัดเดิมก็จะเป็นปัจจัยที่ทำให้มีโอกาสเกิดภาวะนี้สูงขึ้นมาก
ไม่ว่าจะแผลสวยหรือแผลคีลอยด์ก็ตาม
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะแต่ว่ามันก็เกิดในคนไข้ท้องแรกได้เหมือนกันนะคะท้องที่ไม่เคยมีแผลผ่าตัดก็เกิดภาวะนี้ได้แต่ยิ่งมีแผลผ่าตัดก็จะยิ่งส่งเสริมให้เกิดภาวะนี้ได้มากขึ้นแล้วก็อีกข้อนึงปัญหาในการตั้งครรภ์ครั้งถัดไปนะคะคือยิ่งเราผ่าตัดคลอดเนี่ยมันก็จะมีพังผืดในท้อง
อืม มีความเสี่ยง คือค่ะ ค่ะ
มากขึ้นการผ่าตัดในครั้งต่อไปก็จะยากขึ้น
อืม
มีโอกาสที่จะไปโดนกระเพาะปัสสาวะว่าโดนลำไส้หรืออวัยวะอื่นมากขึ้นอันนี้เป็นประเด็นสำคัญ
อืม
อีกหนึ่งประเด็นค่ะ
สมมติเราฟังปุ๊บเอ้ยตอนแรกเหมือนครูก้อยเนี่ยเคยผ่าคลอดถ้าท้องสองอยากจะแบบคืนสู่สามัญได้ไหมคะหมออยากจะกลับมาคลอดธรรมชาติจะมีโอกาสได้ไหมคะ
ค่ะ <laughs> ได้ค่ะคืนสู่สามัญได้ต่างประเทศนี่ทำกันเยอะมาก
ผ่ามาแล้วนะ
ก็คือ
ท้องนี้ฉันจะเบ่งเองอย่างนี้ก็ได้เหรอคะ
ใช่ ได้ค่ะแต่ว่าก็ต้อง
แล้วไอ้แผลที่มันเคยมีมันจะแตกไหมคะหมอ
นี่แหละค่ะ
นี่คือข้อกังวล
<laughs> เป็นประเด็นที่เราต้องคุยกันก่อนที่เราจะตัดสินใจอันตรายของการที่คลอดเองหลังจากท้องที่แล้วผ่าคือแผลเดิมมีโอกาสปริแตกได้แต่ว่าโอกาสเกิดเนี่ยก็คือขึ้นกับว่าเคยผ่าคลอดมาแล้วกี่ครั้งแล้วก็ลักษณะแผลที่ผ่าเนี่ยเป็นยังไง
อืม ค่ะ ปริ อืมเป็นยังไงคะหมอที่แบบคุณไม่ควรจะกลับคืนสู่สามัญแล้ว
เส้น ค่ะ ข้อห้ามคืนสู่สามัญเลยคือข้อ1มดลูกแตกมาก่อนอันนี้ไม่ให้คลอดเองแน่นอน
แตกยังไงคะหมอเรารู้ได้ยังไงคะหมอว่ามันแตก
อาการคือคนไข้จะปวดท้องมาก
อ๋อปวดท้องค่ะ
ปวดท้องมากคือแผลมันแตกเนาะจะเริ่มอาจจะมีภาวะช็อกเกิดขึ้น
ขณะท้องใช่ไหมคะ
แล้วก็น้องบางใช่ค่ะแล้วก็บางครั้งคือน้องอาจจะหลุดออกมา
เหรอคะ
อยู่นอกมดลูกใช่อาจจะคลำได้เป็นตัวน้องเบบีเลย
แต่ไม่ใช่ว่าออกมาข้างนอกภายนอกโลกไม่ใช่ออกมาจากนอกมดลูกแต่อยู่ในร่างกายเรา
ใช่ ใช่ แต่อยู่ในท้องใช่
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอคะหมอ
เป็นภาวะฉุกเฉินและอันตรายสำหรับหมอที่หมอสูไม่อยากเจอ
Amazing มาก อืมนั่นคือมดลูกแตก
<laughs> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะนี่คือภาวะมดลูกแตก
แล้วมีโอกาสที่เด็กจะรอดไหมคะถ้ามดลูกแตก
ถ้าเราตัดสินใจผ่าคลอดช่วยชีวิตน้องทันก็ช่วยได้อยู่ค่ะช่วยน้องได้เราอาจจะยังเย็บซ่อมแผลที่แตกนั้นได้ขึ้นกับความรุนแรง
อืมซ่อมก่อน อื
นะตอนนั้นแล้วก็อีกข้อห้ามนึงที่ไม่ควรคลอดเองไม่ได้นะคะ
มโอเค ค่ะ
ก็คือแผลผ่าคลอดที่ไม่ใช่เป็นแผลผ่าคลอดปกติ ปกติเนี่ยคือขอบบิกินี่อ่ะมันเป็นแผลที่ผิวใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่เวลาเปิดเข้าไปอ่ะเวลาหมอผ่าที่ตัวมดลูกแผลจะอยู่ในตำแหน่งเดียวกัน
ค่ะ
แต่ในบางกรณีคุณหมอเขาจะไม่ได้ผ่าตรงตำแหน่งนั้นจะไปผ่าตำแหน่งข้างบนมดลูกขึ้นไป
อืมค่ะ
ณตำแหน่งตรงนั้นเนี่ยจะอันตรายกว่าเพราะว่าเป็นตำแหน่งที่มีการบีบรัดตัวของมดลูกจะเพิ่มโอกาสที่แผลจะปริมากขึ้น
อืม อืมก็ต้องดูด้วยว่าแผลเดิมอะ
ค่ะ
อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมที่สามารถ
ใช่ ค่ะ
คืนสู่สามัญได้ไหมกลับไปคลอดธรรมชาติได้ไหมด้วย
ค่ะ ใช่แต่คิดว่าถ้าไม่มีปัญหาอะไรเป็นการคลอดปกติอะค่ะ 99% ก็คือแผลที่ไม่อันตรายแผลที่อยู่ผิดตำแหน่งเนาะอย่างเช่นแผลจากการผ่าตัดเนื้องอกมดลูก
อยู่ตรงตำแหน่งค่ะ อืมค่ะ
หรือว่าการคลอดที่ก่อนกำหนดมากๆบางทีคุณหมอเขาจะต้องกรีดแผลสูง
อืม ค่ะ
ค่ะ
สำหรับครรภ์ที่มีความผิดปกติหรือว่าฉุกเฉินตำแหน่งแผลก็จะอาจจะไม่ใช่ตำแหน่งเดียวกันกับตำแหน่งที่อยู่บน
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มดลูก
ใช่ค่ะ
คราวนี้สมมุติคนที่เหมือนครูก้อยอย่างเงี้ยเป็นเคสเย็บปากมดลูกเนี่ยเอาตามแบบทฤษฎีจริงๆนะคะคุณหมอว่าทางที่ดีที่สุดอ่ะควรจะคลอดเองมากกว่าผ่าคลอดไหมคะเรื่องตัวเองล้วนๆเลยค่ะตอนนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ เรื่องตัวเองล้วนๆคือถ้าของครูก้อยอ่ะก็คือต้องมานั่งชั่งข้อดีข้อเสียอย่างที่หมอบอกไปว่าครูก้อยรับความเสี่ยงกับการที่มดลูกจะแตก
อืมค่ะ
ได้มากน้อยแค่ไหนความเสี่ยงจากการที่มดลูกแตกเนี่ยคือถ้าผ่า1ครั้งแผลปกติโอกาสแตกคือ5ในพัน 0.5%
ค่ะ อืมค่ะก็มีโอกาส
ครูก้อยรับได้ไหมแต่ถ้าในแง่ว่าครูก้อยเคยเย็บปากมดลูกมาแล้วแปลว่าปากมดลูกครูก้อยจะสั้น
ปากมดลูก ค่ะ
แปลว่าจะคลอดง่ายจริงๆก็อาจจะเป็นเขาเรียกแคนดิเดตที่ดี
ค่ะ ที่ดี
ในการที่จะเลือกให้คลอดเอง
ซึ่งก็จะต้องดูก่อนด้วยว่าสุดท้ายเด็กตัวโตไหมหรืออะไรไหมก็ต้องมาว่ากันในไตรมาสท้ายๆอีกทีหนึ่งใช่ไหมคะหมอ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะหลักการคือตัดสินใจว่าจะเลือกคลอดเองหรือไม่คลอดหรือว่าผ่าคลอดซ้ำเนี่ยคือรับความเสี่ยง
ตามที่คุณหมอแจ้งมาแบบนี้ได้ไหม
ในการ ใช่รับความเสี่ยงได้ไหมใช่กับไอ้อันนึงคือมีข้อห้ามไหมข้อห้ามก็คือที่หมอบอกไปเนาะแผลที่ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม
ค่ะซึ่งฟังดูแล้วเนี่ยความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นเหมือนกับผ่าคลอดเนี่ยจะมีความเสี่ยงเนี่ยเยอะกว่าการคลอดธรรมชาติมันเหมือนข้อดีของการผ่าคลอดที่เด่นที่สุดคือการแพลนได้ความสะดวก
ใช่ ใช่ <chuckles> ค่ะ ใช่แทนได้แล้วก็ไม่ต้องทนปวด <chuckles> อันนี้เหตุผลที่คุณแม่อยากจะผ่าคลอดกันนะคะ
ไม่ต้องทนทุกข์ทรมาน ที่คุณแม่อยากจะผ่าคลอด
แล้วก็อันที่3คือหลีกเลี่ยงภาวะแทรกซ้อนในระหว่างที่รอคลอด
ที่อาจจะเกิดเช่นโรคพันคออย่างนี้ได้ไหมคะใช่ไหมคะแต่ถ้าเลือกเป็นผ่าคลอดก็อาจจะมีความเสี่ยงในเรื่องของมดลูกแตกก็อย่างที่คุณหมอบอกนะคะหรือว่าอาจจะเป็นการติดเชื้อขณะที่มีการ
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ
ผ่าคลอดหรืออาจจะในเรื่องของการเอฟเฟกต์จากยาพวกยาบล็อกหลังหรือว่ายาสลบคราวนี้คุณแม่สมมติตัดสินใจคลอดธรรมชาติคุณหมอทำยังไงให้มันลดความเจ็บปวดเพราะบางคนน่ะตัดสินใจคลอดแบบผ่าเพราะกลัวเรื่องเจ็บปวด
ค่ะ <chuckles> ค่ะ อืมค่ะ
เป็นอันดับหนึ่งเลย
อ่ะมันจะมีวิธีการคลอดแบบบล็อกหลังอันนี้คนไข้ก็จะค่อนข้างสบาย
ปัจจุบันเขาใช้แบบนี้กันใช่ไหมคะปัจจุบัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะแต่ว่ามันไม่ได้มีในทุกโรงพยาบาลไม่ได้มีในทุกที่
คลอดแบบบล็อกหลัง
ขึ้นกับคุณหมอวิสัญญี
ความหมายคือมีสติครบถ้วนไม่ได้สลบแต่ไม่เจ็บ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ช่วงล่าง
ค่ะเจ็บน้อยลง
แล้วแรงเบ่งเราอะคะแรงเบ่งเรามาจากไหนคะ
มันจะไม่เหมือนกับการบล็อกหลังสำหรับผ่าตัดคลอดเขาจะใส่ยาไปที่ระดับชั้นคนละช่องกัน
อืม
ถ้าบล็อกหลังสำหรับผ่าตัดคลอดเนี่ยปริมาณยาที่ให้
ค่ะ
ก็จะทำให้ชาหมดเลยไม่รู้สึกอะไรเลยตั้งแต่ใต้ราวนมลงไป
ใช่
แต่ว่าถ้าเกิดบล็อกหลังสำหรับให้คลอดเองอะค่ะจะต้องมีการกะปริมาณยาเป็นระยะเพื่อให้ยังพอมีแรงให้ยังพอกดอยู่แล้วก็ช่วงใกล้คลอดเนี่ยก็ต้องกะระดับยาให้สามารถเบ่งได้ยัง
ค่ะ อืม อืม ก็คือไม่ได้เข้มข้นเหมือนกับคนบล็อกหลังผ่าคลอดเพราะว่าอันนั้นต้องไม่เจ็บเลยนะ
ใช่ค่ะ
<laughs> เพราะว่ามีดลง
ใช่
มี
<chuckles> ใช่ใช่ค่ะ
เย็บ นะคะโอเคแสดงว่าโอ้เป็นทางเลือกที่ดีเหมือนกันนะสำหรับคนคลอดธรรมชาติก็คือมีการบล็อกหลังช่วยเบาๆ
อืม ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คราวนี้อีกคำถามนึงค่ะบางคนบอกว่ากลัวมากกลัวเรื่องการผ่าตัดมากแล้วก็กลัวเรื่องการคลอดมากเช่นกันดิฉันเลือกเป็นการผ่าคลอดค่ะขอหลับเลยได้ไหมคะขอสลบเลยได้ไหมคะหยิบมาปุ๊บตื่นมาเจอลูกเลยได้ไหม
ใช่ โอ้ ค่ะ <chuckles> ถ้าเกิดว่าสลบเลยเนี่ยมันจะเป็นการให้ดมยาสลบซึ่งการดมยาสลบอะยาสลบนั้นมันส่งไปถึงน้องได้
โอเค จะไม่มีใครเลือกอันนี้แน่นอนถ้าส่งไปที่ลูก
ใช่เพราะฉะนั้น หมอไม่แนะนำให้เลือกเป็นทางเลือกแรก
อืม ค่ะ
ค่ะแต่ในบางกรณีที่จำเป็นเราก็ต้องดมยาสลบ
อืมคือส่งไปถึงลูกความหมายคือลูกก็จะออกมาแล้วจะง่วงๆแล้วก็ไม่ร้องอย่างนั้นป่ะคะ
ก็จะมีผลข้างเคียงใช่ค่ะน้องก็ได้รับยาสลบไปด้วยค่ะ
แต่ก็ไม่ได้อันตรายถึงขั้นในระยะยาวหรือเปล่าคะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นการบล็อก ไม่ถึงขั้นระยะยาวแต่ว่าในณตอนที่คลอดออกมาค่ะก็อาจจะต้องมีคุณหมอเด็กดูแลใกล้ชิด
อืมค่ะ
ค่ะแต่ว่าถ้าเป็นการบล็อกหลังเนี่ยตัวยาบล็อกหลังมันจะอยู่แค่ในระดับไขสันหลังในช่องในไขสันหลังมันจะไม่
ค่ะ
ส่งไปหาน้องค่ะ
อืมโอเค
ก็จะแนะนำเป็นการบล็อกหลังดีกว่าสำหรับการผ่าตัดคลอดนะคะ
โอเคการผ่าคลอดนะคะคุณหมอทำได้กี่ครั้งสูงสุดแม็กซิมัมถ้าตัดสินใจผ่าได้กี่ท้องคะ
แนะนำไม่เกิน3ครั้งยิ่งผ่าตัดเยอะขึ้นมันก็ยิ่งมีโอกาสมดลูกแตกมากขึ้นเนาะแล้วก็ยิ่งมีพังผืดมากขึ้นยิ่งมีโอกาสเกิดการเกาะของรกผิดปกติ
มากขึ้น ค่ะ อืม
มากขึ้น
โอเค
ค่ะแต่ถ้าสมมติเกิดหลุดออกมาเกิน 3 4 5 จริงๆอ่ะเราก็ดูแลกันไป
ได้อีก ใช่ ก็ดูแลกันไปแต่ถ้าแนะนำจริงๆก็ขอ3สำหรับการผ่าคลอดโอเคค่ะเราพูดคุยกันมาเมื่อกี้ถือว่าข้อมูลน่าจะครบถ้วนแล้วนะคะตอนนี้อยากให้คุณหมอสรุป5ข้อของการ
ค่ะ เราก็ดูแลกันไป ค่ะ
ผ่าคลอดกับการคลอดธรรมชาติ vs กันแบบชนจะๆให้คุณแม่นำข้อมูลไปนำข้อมูลไปพิจารณาดูค่ะ
ชนเลยนะ <laughs> ค่ะ ประเด็นที่แรกประเด็นที่1เลยคือการวางแผน
อืม
ผ่าตัดคลอดการผ่าคลอดเราวางแผนได้วันเวลาชัดเจน
ค่ะ
ค่ะการคลอดเองอาจจะไม่ได้
ค่ะ
ค่ะประเด็นที่2ก็คือเรื่องของการฟื้นตัว
ค่ะ
การคลอดเองฟื้นตัวเร็วกว่าแน่นอนไม่มีแผลเป็นค่ะ
ค่ะ
การผ่าตัดคลอดฟื้นตัวช้ากว่าแล้วก็อาจจะมีแผลเป็นได้
โอเคค่ะ
ประเด็นที่3คือผลต่อน้องการคลอดเองส่งผลต่อสุขภาพที่ดีกับน้องมากกว่าน้องจะหายใจได้ดีกว่าแล้วก็มีการสร้างภูมิต้านทานต่างๆได้ดีกว่า
ค่ะ
ค่ะประเด็นที่4เรื่องภาวะแทรกซ้อนในระหว่างการคลอดมีทั้งการคลอดเองและการผ่าคลอดการคลอดเองก็จะมีภาวะแทรกซ้อนในแง่ของการคลอดส่วนการผ่าคลอดก็จะมีภาวะแทรกซ้อนในแง่ของการผ่าตัด
ค่ะ ค่ะ อืม
ทั้งการดมยาสลบบล็อกหลังหรือว่าการผ่าตัดและประเด็นสุดท้ายก็คือภาวะแทรกซ้อนในการตั้งครรภ์ครั้งถัดไป
ค่ะ โอเค
การคลอดเองเนี่ยออกเต็มที่เลยอยากจะมี
กี่คน
กี่ครั้งก็ไม่ค่อยมีปัญหากับการตั้งครรภ์ครั้งถัดไปแต่ว่าการผ่าตัดคลอดการตั้งครรภ์ครั้งถัดไปมีปัญหาตามมาค่อนข้างเยอะ
ค่ะ ไป อืม
เช่นมีโอกาสเกิดมดลูกแตกมีโอกาสเกิดโรคเกาะต่ำโรคเกาะลึกแล้วก็มีพังผืดในท้องซึ่งมีทำให้การผ่าตัดครั้งต่อไปยากขึ้น
อืม ค่ะ โอเค โอเคเพราะฉะนั้น5ข้อที่คุณหมอฝากเอาไว้คุณแม่ลองพิจารณาดูว่าเราเหมาะสมกับการผ่าคลอดหรือว่าการคลอดธรรมชาติคำว่าเราเหมาะสมในที่นี้คือปรึกษาร่วมกับคุณหมอด้วยไม่ใช่เราคิดว่าเราเหมาะสมจะใช้วิธีนั้นวิธีนี้แต่สุดท้ายจริงๆแล้วเรามีข้อบ่งชี้หรือมีข้อจำกัดว่าแบบนั้นแบบนี้ไม่ได้ก็จะต้องพิจารณาร่วมกับคุณหมอแต่คุณหมอจะให้ข้อมูลคุณแม่ประมาณอย่างนี้ค่ะ5ข้อให้รู้ว่าอะไรมีความเสี่ยงแบบไหนนะคะแล้วก็ตัดสินใจร่วมกันค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณแม่นะคะที่กำลังเตรียมตัวจะคลอดน้องนะคะลองนำข้อมูลไปพิจารณาดูค่ะขอบคุณหมอกล้วยนะคะสวัสดีค่ะ
<laughs> ค่ะ ใช่ ค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วพบกับรายการครูก้อยพบแพทย์ได้ใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ